สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูนะครับเมื่อกี้พวกเธอช็อกนะครูก็ยังช็อกเลย นะเลือกคนที่ขี้เหร่ที่สุดในห้องอ่ะ อ่ะ นั่งในห้องนี้ใครไม่มีเพื่อนยกมือ ทุกคนมีเพื่อนหมด สมมติครูเดินเข้ามา เธออยากรู้จักครูแต่เราไม่เคยรู้จักกันแต่เราอยากรู้จักกันเราจะจำกันทำยังไงงง <laughs> ก็สุดแล้วเธอสร้างสัมพันธภาพอ่ะอันดับแรกทำยังไงนะ ยิ้ม ให้ยิ้มแบบ ที่เขาไปปวดฟันไปรักษาฟันในเรื่องหนังเรื่องอะไรนะหนึ่งอะไรนะหนึ่งใจเดียวกันที่ คุณป้าสองคนที่ฟันดำๆให้ยิ้มแบบนั้นใช่ไหม นะครับจริงแล้วนะครับ การลงทุนการการมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะจริงๆแล้วสิ่งที่ลงทุนน้อยที่สุดเธอว่าคืออะไร คือเรื่องการยิ้มเห็นไหมพอเข้ามาปั๊บเขาจะยิ้มเห็นไหมแหมเนี่ยเขาพยายาม ถึงเข้ามาช้าใช่ไหมปุ๊บ เขาจึงยิ้มเพื่ออะไร กบเกลื่อนนะสร้างสัมพันธภาพกับครูว่าครูจะเอ็ดเขานะใช่ไหม นะครับ นะยิ้ม ถึงยิ้มจะเป็นยังไงก็เธอต้องทนนะนะ คราวนี้ การสร้างสัมพันธภาพเนี่ย แม้แต่สัตว์เนี่ย ก็เป็นความจำเป็นนะ ก็เหมือนสัตว์ต่างๆอย่างสิงโตเนี่ยเขาอยู่เป็นฝูงนะช้าง เวลาร้องเรียกกันเขาเรียกไงเขาใช้อะไรเรียกเสียง ใช่ไหม สิงโตนี่คำราม เหล่านี้เป็นต้น มนุษย์ ก็คือการพูดการจา เขาบอกว่าคนไหนพูดดีพูดไพเราะ พูดไม่สร้างปัญหาจะมีเพื่อนเยอะ เธอเจอหน้าใครเธอเดินเดินเอาเดินไปปุ๊บ มองหน้าทำไม แล้วเดินไปหาคนมองหน้าทำไม เนี่ยเธอจะมีเพื่อนเยอะไหมแบบเนี้ย เยอะมากเลยนะครับ นะ ไม่ใช่รอยยิ้มกลับมานะครับ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้น ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังวันนี้ ไม่ต้องจด อันเดิม รู้จักวิธีการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น อันเดิมไหม เหมือนเดิมไหม เรื่องเดิมนะฮะยังไม่จบ ทำไมเขาถึงเน้นเรื่องการสร้างสัมพันธภาพ เธอสังเกตเลยเด็กในวัยรุ่นนะฮะ พวกเดียวกันจะไปด้วยกัน นะพวกคุยเก่งจะนั่งข้างหลังจะไปพวกเดียวกันนะฮะจะคุยกันอยู่กลุ่มเดียวแหละ นะฮะ พวกพวกเสริมสวยทาหน้าขาวๆก็ชอบไปด้วยกัน พวกสำอางชอบหวีผมทรงม้าก็จะไปด้วยกัน เด็กเรียนเด็กไม่ค่อยพูดเขาก็จะไปด้วยกัน นะพวกนี้จะไปด้วยกันเป็นกลุ่มผู้ชายก็เหมือนกัน พวกไหนชอบซิ่งมอไซค์ก็ไปด้วยกัน พวกไหนที่ชอบเล่นกีฬานะครับก็จะไปด้วยกัน พวกนี้ นะฮะ นะนั่งริมทำหน้าเศร้าก็จะพวกหน้าเศร้าด้วยกันหมด นะฮะแต่อยู่ด้วยกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้น เธอสังเกตแล้วจริงๆไหมนะคุยไหมข้างหลังเหรอเอ๊ะเอ๊ะเขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะลูกนะนะ แล้วพวกคนไหนที่บ้าดาราก็บ้าด้วยกันนะนะ จะอยู่กลุ่มเดียวกันนะฮะ ใครถามเหรอ ใครถามเขาเหรอ นะ การมีสันทนภาพที่ดี มีประโยชน์อย่างไร เธอว่าการมีสันทนภาพเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงเธออ่ะลองว่ามาดิ ไม่ต้องใช้ไมค์เดี๋ยวครูพูดต่อให้ มันดียังไงมีสัมพันธภาพที่ดี อ่าบอกว่ามีเพื่อนเยอะอ่า มีคนรักใคร่ ไม่มีคนเกลียดเออตรงข้ามกันเลยแหละอะ อะไรฮะ อะไรฮะ อ่าถ้าเธอตอบงี้จะตอบว่าครูชยุทธต้องตอบครูวิเชียรนะลูกศิษย์ครูวิเชียร อ่ะข้อหนึ่ง การสร้างสัมพันธภาพที่ดีมีประโยชน์ยังไงข้อหนึ่ง มีความสุขไหม เดินเข้าไปปั๊บลูกวันนี้เรียนอะไรมาเหรอลูกเธอต้องการแบบนี้ไหมเวลากลับบ้านอ่ะ ใช่ไหม ลูกวันนี้หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง ลูกไปแข่งแชร์บอลหรือไปซ้อมมวยมา อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ผู้ชายก็ อ่าเป็นไงลูกมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงบ้างอ่ะขับรถเป็นยังไงครูเขาสอนเป็นยังไงเขาบอกว่านะ เรื่องในโรงเรียนเนี่ยนะ คนที่พูดกับทางบ้านมากที่สุดคือเด็กม หนึ่ง ถ้าเทียบม หนึ่ง ถึงม หก นะจะเป็นเด็กม หนึ่ง จะเล่าเรื่องในโรงเรียนให้ผู้ปกครองฟังเกือบหมดอ่ะอุ้ยพ่อแม่คะครูคนนั้นเขาสอนอย่างนี้นะครูนวดนะนะอยู่ฝ่ายปกครองนะตีหนูอะไรเงี้ยเออจะบอกพ่อแม่เขาเลยแหละนะฮะนี่คือคำพูดเพราะยิ่งโตนะยิ่งพูดน้อยกับครอบครัว ในเรื่องที่เอาไปเล่าแต่ถ้าตรงข้าม ถ้าเป็นเพื่อนเล่าเรื่องอะไรเนี่ยจะเล่าเรื่องโดยยิ่งโตยิ่งพูด เธอจำไว้เลยนะเธอจบม สาม ปีนี้นะ คนหนึ่งไปเรียนที่เพชรบุรีคนหนึ่งไปเรียนอยู่ปัตตานี สมมติสมมติ นะ วันวิสาไปเรียนปัตตานี อานาธิวาสขยับขึ้นมาหน่อยก็ได้เสร็จแล้วเป็นไงพอมาเจอกันเนี่ย จะไม่ค่อยเล่าเรื่องที่อยู่ของตัวเองนะที่ปัตตานีกับที่จังหวัดอะไรคุณลืมละ เพชรบุรี <laughs> นะพอเจอกันเนี่ยอุ้ยเธอสมัยเรียนนะเธอตอนเราแข่งแชมป์เราเตะก้านคอเขาอะไรเงี้ย เอาจริงป่ะ นะ จะเล่าเรื่องเดิมให้กันฟังอีกกันความรู้สึกของเพื่อนเนี่ยผู้ชายก็เหมือนกันแยกกันอยู่ใช่ไหมมาเจอกันปั๊บนี่ จะพูดเรื่องเดิมๆยิ่งโตยิ่งพูด ครูก็เหมือนกันเวลาเจอเพื่อนสมัยเรียนนะนะอ้าวเจอกันทำกันจะเล่าเรื่องสมัยเรียนด้วยกันเออทั้งที่อยู่ด้วยกันแต่ก็เล่าให้กันฟังอ่ะ มันสนุกอ่ะ แล้วเด็กนี่นะ ครูผ่านวัยรุ่นมาก่อน ชอบจับ ความผิดของครูมาเล่ากันฟัง วงเล็บนินทาครู ไม่ต้องจบละตอนนี้แหละ ใช่ไหม ขอให้กันบ้าเลยเนี่ยแต่ว่ายังไงเป็นการสร้างเป็นความธรรมชาติของมนุษย์ครูก็ทำเหมือนกัน นะสิ่งไหนที่ดีๆที่สนุกสนุกอ่ะหรือตอนไหนที่เธอแอบกินขนมในห้องเงี้ย ต่อไปข้อสอง ช่วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบุคคลเสมอ มันเป็นความสุขนะมนุษย์เราเนี่ยคนไหนที่สามารถสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นได้ดีเป็นที่ยอมรับในสังคม เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปเนี่ยนะฮะ จะชื่นชมแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงาม นะ เธอหันไปดูดิฮะเห็นไหมเชื่อครูป่ะมุมซ้ายเห็นไหม นะมุมซ้ายเห็นไหม แต่กลุ่มเขาจะอยู่กลุ่มเดียวกันน่ะเห็นไหม เนี่ยธรรมชาติถ้ากลุ่มขวาก็อยู่กลุ่มขวาเหมือนกันเธอดูดิ เห็นไหม จริงป่ะ อ่าจะอยู่กลุ่มเดียวกันผู้ชายอ่ะนะต่อไป เมื่อเรามีเพื่อน เรามีเพื่อนเราจะอบอุ่น นะฮะช่วยให้บุตรหลานเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติครอบครัวเราเนี่ยมีความสัมพันธภาพที่ดีต่อกันเนี่ย การช่วยเหลือความอบอุ่นในครอบครัวจะเกิดขึ้น อันนี้พูดถึงครอบครัวก่อนนะ กูเชื่อว่าในห้องนี้ต้องทุกคนต้องมีพ่อมีแม่นะ ใช่ไหม อ่าครูพูดให้งงนะนี่ คราวนี้ว่า ความรู้สึกที่ดีเนี่ยอย่างที่ครูบอกว่าเวลาเรากลับบ้านเวลาเราได้การทักทายจากผู้ปกครองทักทายจาก พี่ เธอชอบให้ทักทายหรือชอบให้เอ็ด ทักทายอ้าววันนี้เป็นไงมั่งเรียนนะพอไปทักดีใจนะอ้าวครูทักอย่างนี้ชอบไหมอ้าวกฤษดาพับบันคอไปไหนชอบไหมแบบเนี้ย ชอบเออดีถ้างั้นวิดพื้นหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยชอบนะให้ครูทัก ตอนนี้เป็นต้น นะ การที่เรามี ความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะ แค่แค่เพียงว่าเธอไม่มาโรงเรียน เพื่อนโทรศัพท์ไปหาว่าเธอทำไมไม่มาโรงเรียนเราไม่สบาย นะ คนที่รับโทรศัพท์เนี่ยดีใจไหม ดีใจนะฮะเพราะเพื่อนเป็นห่วงเราใช่ไหมโทรไปถามเนี่ยเราเออเพื่อนรักเรานะเพื่อนอุตส่าห์มาถามนะ บางทีเนี่ยเพื่อนป่วยมากเราไปเยี่ยมนะฮะสมมติว่าเพื่อนอ่า สมมติตกบันไดแขนขาดอย่างเงี้ย นะ แขนหักแขนหักพูดผิดแขนหักพูดผิด นะเธอไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนก็ดีใจเห็นไหมเนี่ยการสร้างสมรรถภาพต่อไป สมมติว่า ไม่ต้องจดฮะตอนนี้เพิ่งจด เดี๋ยวจดบรรทัดต่อไปกูถามเธอว่า ถ้าเป็นพี่น้องกับเพื่อนเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเวลาเราสร้างสัมพันธภาพแล้ว การสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันระหว่างบุคคลครอบครัวและสังคม มันเกิดอะไรขึ้นมั่ง ข้อแรก เกิดความพึงพอใจ ฮะ ไม่ให้จดไง ก็ไม่ให้จดไง ทบทวนกูจะให้จดไปแล้วไม่ใช่เหรอที่แล้วอ่ะ อ่าก็ได้สิครูทบทวนให้ไง เขาบอกว่าอย่าเพิ่งจดไง ความพึงพอใจมันเกิดขึ้นดีไหม ดีความสุข นะดี อันต่อไปเกิดอะไรอีก ดูดิอันเก่าเปิดดูอันเก่าก่อน ความรักใคร่ กลมเกลียว อ่าอันนี้คืออันเก่าครูทบทวนให้ เราถึงหัวข้อที่เท่าไหร่นะครับ วิธีสร้างใช่ไหมฮะ